เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวการกู้เงิน ถ้าคุณกู้เงินแล้ว คุณได้เงินกู้มา คุณเอาไปทำธุรกิจ ขยายธุรกิจ ขยายบริการ ให้มีกำไรมากกว่าดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียธนาคาร และคุณก็จะจ่ายได้ตามวงรอบที่ธนาคารมันเซ็ตให้คุณ มันเซ็ตไว้ให้ธนาคารมันให้คุณกู้อ่ะมันก็กลัวมันได้เงินไม่ได้เงินคืนถูกไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเซ็ตทุกอย่างให้ระเบียบตามนั้น ถ้าคุณทำตามรูปตามรอยของมันได้ คุณก็จะเติบโตไปกับธนาคาร ธนาคารมันก็จะชอบคุณ มันจะรักคุณ มันก็จะให้คุณกู้เรื่อยๆ เพราะคุณขยันทำมาหากิน ขยายธุรกิจขยายกิจการ ธนาคารมันก็ใส่เงินให้คุณเพิ่ม ใส่เงินให้คุณเพิ่ม เพราะมันก็อยากได้ดอกเบี้ยคืนจากคุณนะนี่ก็คือพูดง่าย win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าอย่ากลัวการกู้เงิน สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมา พูดกันในหัวข้อ อย่าไปกลัวการกู้เงิน การกู้เงินต้องบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวนะ ก่อนจะไปฟังให้จบนะ เดี๋ยวหลายคนฟังแล้วเดี๋ยวจะงง จะพูดกันถึงเรื่องเฉพาะเจ้าของธุรกิจ SME นะครับนะการกู้เงินเฉพาะเจ้าของธุรกิจ SME เท่านั้นนะครับ ประเด็นอื่นยังไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลายคนเนี่ยเวลาผมพูดถึงเรื่องนี้ ก็จะบอกทำไมไม่คุยเรื่องนั้นล่ะพอมาคุยเรื่องนั้นทำไมไม่คุยเรื่องโน้นล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะหนึ่งคลิปมันจะมีแค่หนึ่งบริบทเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปวันนี้จะพูดกันถึงเรื่องการกู้เงิน SME นะครับกู้มาทำธุรกิจต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนต้องบอกว่าอย่ากลัวการกู้เงินทำไมถึงต้องอย่ากลัวการกู้เงินต้องบอกแบบนี้ครับ ผมเองเนี่ย อ่านหนังสือดูข่าวต่างๆตามหน้ามือถือโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะฮะก็เห็น เมื่อสักเดือนกว่า2เดือนที่แล้วได้นะมีรายการบางรายการไปสัมภาษณ์เจ้าของแว่นท็อปเจริญนะ ท่านก็บอกว่าท่านเนี่ย ขยายธุรกิจด้วยการไม่กู้เงิน ไม่อยากกู้เงินใครนะเพราะว่ากู้เงินแล้วรู้สึกว่าเครียดนะกู้เงินแล้วเครียดแล้วก็ ไม่มีหนี้ดีกว่านะขยายธุรกิจด้วยการไม่มีหนี้ก็เป็นจริตของแต่ละคนนะแต่ผมแค่บอกว่าอย่าไปกลัวการเป็นหนี้อะไรให้มันมากมายนักนะครับเพราะว่าการเป็นหนี้มันไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายที่คิดหรอกนะวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังถึงหลักการแล้วกันนะครับว่าทำไมการเป็นหนี้ถึงไม่อันตรายที่คิดนะจริงๆถ้าคุณเป็นหนี้อย่างมีสติการเป็นหนี้ไม่อันตรายเลยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าธนาคารเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวสัญญาณเตือน หรือเป็นสัญญาณบอกเหตุอะไรต่างๆนานา คือพูดง่ายธนาคารเป็นตัวชี้วัดให้คุณน่ะคุณอยากรู้ว่าธุรกิจคุณเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ย คุณไปกู้เงินธนาคาร <laughs> บอกเลย คุณอยากรู้ว่าธุรกิจคุณดีหรือไม่ดีคุณไปกู้เงินธนาคารดูถ้าเกิดคุณกู้ไม่ได้เพราะว่าธุรกิจคุณไม่ดีหรือธนาคารมันมองว่าธุรกิจคุณไม่น่าให้กู้อ่ะก็แปลว่าดีเปล่าอ่ะก็แปลว่าไม่ดีหรือเปล่าในสายตาธนาคาร นะครับ แต่ถ้าเกิดธุรกิจคุณกู้ได้แปลว่าธุรกิจคุณดีแต่ถ้าธุรกิจคุณกู้ได้มากมากอ่ะแปลว่าดีมากๆดีโคตรๆนะอันนี้จริงๆอยากรู้ว่าธุรกิจตัวเองดีไม่ดีเนี่ยแต่ตอนนี้อาจจะวัดไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ สภาวะเศรษฐกิจทั่วไปมันไม่ดีนะครับอันนี้ตอนนี้ก็คือไปกู้อาจจะไม่ผ่านกันเกือบทุกคนแหละ <laughs> นะแต่เอาเป็นว่าช่วงสภาวะเศรษฐกิจปกติแล้วกันนะตอนนี้ถือว่าไม่ปกตินะช่วงสภาวะเศรษฐกิจปกติเนี่ยเราไปกู้เงินดูถ้าเกิดกู้ไม่ได้ก็แปลว่าธุรกิจคุณไม่ดีนะครับนี่ผมพูดจริงๆนะเข้าใจกันละทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าเรากู้เงินไม่ได้ก็แปลว่าธุรกิจเราไม่ดีไม่ดีพอที่ธนาคารจะให้กู้นะครับถ้าคุณดีเนี่ยธนาคารมันให้กู้ลูกค้าผมนะหลายคนอ่ะ ผมจะบอกเลยว่าลูกค้าผมก็เป็นคนพูดเองว่าเฮ้ยเนี่ยมุมมองของธนาคารมันมองผมแบบนี้ว่ะพี่มันมองให้ผมอะเป็นตัวทำเงินให้มัน <laughs> คือพูดง่ายๆคือ สมมติผมเป็นเจ้าหน้าที่ RM นะหลายคนที่เป็นทำธุรกิจ SME จะรู้จักคำว่า RM คือเจ้าหน้าที่ดูแลสินเชื่อที่เขามาดูแลเราอะสมมติ RM ของแบงก์กสิกรก็จะเป็นคนนี้ ไทยพาณิชย์ก็จะเป็นคนนี้ที่เราไปเป็นหนี้เขาก็จะมี RM ประจำตัว RM บาง RM เนี่ยถ้าเกิดเขามีลูกค้าที่อยู่ในมือสัก20รายเนี่ย แล้วมีสัก15รายเนี่ยเป็นอะไรที่ธุรกิจที่ไว้วางใจได้เป็นธุรกิจที่ เจ้าของธุรกิจยังดีอยู่ธุรกิจดีธุรกิจโอเค15รายเนี่ยจะเป็น15รายที่ทำเงินให้กับธนาคารเยอะคือดอกเบี้ยจ่ายทุกเดือนคุณลองนึกภาพดูนะ ทำธุรกิจสินเชื่อหรือปล่อยเงินกู้เนี่ย คุณเหนื่อยหรือคุณทำงานแค่จริงๆอ่ะงานหลักๆหนักๆจริงๆอ่ะแค่ไม่กี่วันเองอ่ะคือแค่วิเคราะห์สินเชื่อให้ขาดแค่การปล่อยกู้นะแค่คุณวิเคราะห์สินเชื่อให้ขาดว่าไอเนี่ยแม่งดีแล้วคุณให้เงินเขาไปเขาเอาเงินคุณไปทำธุรกิจต่อหลังจากนั้นคุณจะได้เงินคืนทุกเดือนทุกเดือนแบบมีความสุขนะแล้วธนาคารปล่อยกู้นะเขาปล่อยกู้แบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกันถูกไหมเพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะหลายคนที่จะบอกว่าเอ้ยเนี่ย ไปกู้เงินธนาคารเนี่ยนะต้องเขาเรียกว่าต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะอ่ะถูกต้องเพราะว่าถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันธนาคารไม่ให้แต่ถ้าเกิดคุณดีมากๆอ่ะคุณอาจจะเลยจุดคำว่าต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไปแล้วด้วยก็มีนะ ลูกค้าผมบางคนเป็นหนี้อยู่แค่ไม่ใช่มีหนี้สิมีหลักทรัพย์อยู่แค่เอาสมมุติว่าเป็นตัวเลขกลมๆนะสมมุติ50แต่กู้กันได้100กว่านะครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าธุรกิจเราดีไม่ดีไปกู้เงินธนาคารเลย นะแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณธุรกิจคุณดีหรือไม่ดีอ่ะและตอนนี้ที่เมื่อกี้บอกอ่ะลองไปกู้เงินเกือบทุกธุรกิจก็ไม่ให้เพราะสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมมันไม่ดีธนาคารก็ไม่ให้ใครแต่ถ้าเกิดใครไปกู้เงินธนาคารตอนนี้ธนาคารให้กู้นะโอ้โหแปลว่าคุณเนี่ยโคตรเจ๋งเลยเพราะฉะนั้นอย่ากลัวการกู้เงินทีนี้มาดูกันต่อว่า ถ้าคุณไม่กลัวการกู้เงินแล้วคุณกู้เงินนะคุณต้องกู้อย่างฉลาดและมีสติคุณต้องรู้ว่าคุณจะกู้เอาไปทำอะไรวัตถุประสงค์แรกของคุณก่อนเลยนะคุณต้องรู้ว่าคุณจะกู้เงินเนี่ย เอาไปทำอะไร ถ้าเอาไปขยายกิจการ เอาไป เขาเรียกว่าเอาไปว่ามันไปมี2อย่าง เอาไปขยายกิจการเอาเผื่อไว้เผื่อไว้ก็ได้เผื่อไว้เป็นอีกข้อนึงในข้อย่อยของขยายกิจการแล้วกัน แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าต้องกู้เพื่อไปพยุงธุรกิจอันเนี้ยคุณอาจจะกู้ก็ได้นะ แต่ผมแค่บอกว่าการกู้เพื่อมาพยุงธุรกิจมันไม่ใช่แนวทางในการแก้ปัญหาที่แท้จริงการแก้ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่การกู้เงินเพื่อพยุงธุรกิจนะครับแต่เป็นการที่คุณจะต้องไปหา ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆให้ได้ว่าคืออะไร แล้วคุณไปแก้ตรงนั้นน่ะมันตรงจุดมากกว่าอ่ะโอเคอ่ะผ่านไปแล้วนะขั้นตอนนี้กู้เงินไปทำอะไรต้องรู้วัตถุประสงค์ถ้าคุณมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะแล้วคุณกู้เอาไปทำตามวัตถุประสงค์นั้นขยายธุรกิจเพิ่มโอกาส นะและคุณ control มันได้ไม่ต้องกลัวการกู้เงิน แต่ถ้า เราคิดว่าเรากู้ไม่ได้และเราไปตัดแต่งพันธุกรรมหรือเราคิดว่าเรากู้ได้แค่นี้แต่เราอยากได้มากกว่านี้ เพื่อเอาไปทำอย่างอื่นอะไรก็ไม่รู้เช่นธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินกู้จริงๆแค่2ล้านเพื่อขยายธุรกิจแต่คุณบอกว่าเฮ้ยอยากได้3ล้าน5ล้าน10ล้านเอาไปซื้อที่แปลงนี้ว่ะแม่งน่าสนใจ เอาไปซื้อรถดีกว่าวะ เอาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้อย่าทำตัดแต่งพันธุกรรมโปรไฟล์ของตัวเอง หรือเรียกว่าศัลยกรรมตัวเองทางการเงินแบบนี้ผมคิดว่าอย่าทำ นะครับอย่าทำ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันสมมุติคนคนหนึ่ง ยกตัวอย่างเป็นผมก็ได้ไหมเอ้ยคนอื่นดีกว่า <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าใครก็ได้แต่งตัวก็ไม่ดีน้ำเนิ้มก็ไม่ค่อยอาบผมเผ้าก็ไม่ค่อยสระผมมันรังคุงรังแคเต็มหัวเลย นะครับ ผมยาวอ้วนเขาเรียกว่าไงเสื้อผ้าก็ไม่ดูแลนะครับมีกลิ่นหืนอย่างช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยไม่ได้ตากแดดอะเดินผ่านใครนี่คนแบบปิดจมูกอะทำไมไม่ไปอบผ้าอะไรเงี้ยคือนี่แหละคือรูปลักษณ์ของคุณอะคุณปรับแต่งรูปลักษณ์ของคุณได้ด้วยอะไรฮะเช่นผมยาวใช่ไหมตัดผมตัดให้ดูดี ตัดให้ดูดีเข้ากับใบหน้านะครับหรืออย่างแว่นเนี่ยอย่างผมใส่แว่นเนี่ยถ้าผมเอาอีกแว่นนึงที่มันดูแล้วใส่แล้วมันดูไม่ดีอ่ะใส่อันนี้แล้วดูแบบหล่ออะไรเงี้ยตัดผมให้มันดูหล่อ หนวดเนิร์ดโกนให้มันดีนะครับอาบน้ำปะแป้ง ฉีดน้ำหอมตัวหอมนะครับเสื้อก็ไปซื้อให้มันไม่ต้องแพงก็ได้ให้มันเข้ารูปเข้าทรงกับร่างกายอ้วนไปใช่ไหมลดความอ้วนหน้าตาไม่อิ่มเอิบนอนไม่พอใช่ไหมนอนเต็มอิ่มเยอะๆอย่านอนดึกนะครับกินอาหารให้มีประโยชน์กินแป้งแต่อย่ากินน้ำตาลเยอะกินผักกินเนื้อกินโปรตีนพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าออกกำลังกายนี่แหละคือการปรับแต่งโปรไฟล์สำหรับคุณในตัวตนของคุณปรับแต่งแบบนี้ นะเหมือนกัน การกู้เงินธนาคารก็เหมือนกัน statement เดินให้มันดี เดินดียังไงอ้าวเช่นถ้าบริษัทไม่เอา VAT โอนเข้าบัญชีส่วนตัวมี VAT โอนเข้าบัญชีบริษัทเป็นไปได้ไหมยอมเสีย VAT ยอมเสีย VAT ฝั่งขายเอาทุกรายได้ที่โอนเข้าส่วนตัวเอาเข้าบริษัทให้หมด statement ก็เดินดีขึ้นละ2เจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของส่วนคนเดียวจะเอาเงินมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ทำแบบนั้นได้ไหม ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองเลยควรจะตั้งเงินเดือนเท่าไหร่ไปคิดเอาเองเอาเงินเดือน 70,000 บาทใช้ให้พอนะ 70,000 บาทถ้าใช้ไม่พอห้ามมาดึงเงินบริษัทเงินเดือน 70,000 บาทจะกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่ก็ขี่รถแค่นั้นนะเงินเดือน 70,000 บาทขับได้แค่คัมรี่ไฮบริดมือ2คัน 8-9 แสนก็ได้เท่านั้นอย่าทะลึ่งขับเบนซ์ขับ BM ถึงภาพไหมเพราะคุณตั้งเงินเดือนไว้แค่ 70,000 เพราะบริษัทคุณมันสามารถจ่ายเงินเดือนลูกน้องคุณรวมถึงตัวคุณได้ 70,000 เนี่ยเข้าไปในรายจ่ายบริษัทได้เท่านี้ คุณดึงออกมาแค่นี้คุณห้ามใช้เกินนี้ชีวิตคุณก็ได้แค่นี้เพราะบริษัทคุณก็มีรายได้แค่นี้คุณเป็นเจ้าของบริษัทที่มีรายได้แค่นี้คุณก็ควรขับรถแค่นี้คุณก็ควรมีบ้านอยู่แค่นี้แต่ถ้าบริษัทคุณใหญ่โตมโหฬารคุณตั้งเงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น 150,000 ก็ได้บริษัทก็ยังสามารถมีเงินมาจ่ายเงินเดือนคุณได้ 150,000 มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องได้ตั้งเงินเดือนไว้ให้มันเป็นมืออาชีพนะโอเค ทุกอย่างถูกต้องหมดนะ statement เดินตามระบบเงินบริษัทไม่ดึงออกมาใช้ไม่ดึงมาเป็นเงินกู้ยืมกรรมการทุกอย่างเข้าระบบระเบียบหมดปรับแต่งพันธุกรรมดูงบการเงินจากกำไรไม่เยอะทำให้กำไรเพิ่มได้ไหมอันนี้ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเกิดจากบริษัทขาดทุนทำให้เป็นกำไรยอมเสียแวตยอมเสียภาษีเพื่อที่จะกู้เงินได้แปลว่าคุณกำลังหลอกธนาคารอยู่ ถ้าคุณหลอกสำเร็จคุณได้เงินกู้มา ชนะเก่งแต่สุดท้ายคุณก็ไปไม่รอดอยู่ดีคุณยอมที่จะเป็นหนี้เสียหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณคิดว่าโอเคเฮ้ยกูตั้งใจเพื่อกู้เงินธนาคารแล้วกูไม่จ่ายเลยอันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนะแต่กรณีนี้ผมพูดถึงกรณีที่คนที่ตั้งใจที่จะทำธุรกิจต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย statement เนี่ยมันดีได้แค่นี้ก็ดีได้แค่นี้ไม่ต้องไปปั่นอะไรมัน มันดีแค่นี้ก็ทำตามธรรมชาติของมัน งบการเงินแม่งแต่งสุดๆแล้ว <laughs> แม่งก็ดีได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้อย่าไปดีมากให้มันเวอร์เกินไปทำงบให้มันเป็นระเบียบชัดเจนนะครับทุกอย่างอยู่บนข้อเท็จจริงทุกอย่างปรับแต่งปรับแก้ในแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ไงยกตัวอย่างคนไงไอ้นี่แม่งไม่หล่อแต่มึงแต่งตัวสะอาดดูดีหน้าตาอิ่มเอิบนอนหลับพักผ่อนตัดผมตัดเผ้าดีฉีดน้ำหอมเสื้อชุดให้มันเข้ารูปเข้าทรงไม่ต้องไปทำศัลยกรรมทำจมูกโด่งงงเป็นอย่างนี้เลยงงแบบเนี้ยอะไรตัดกรามทำตาสองชั้น ฉีดโบท็อกฉีดฟิลเลอร์เต็มหน้าหมดจนหน้าเป็นอะไรไปรู้แล้วไม่รู้อะแล้วก็ไปทำร่างกายสักขาวแบบโอเวอร์อะ <laughs> เห็นแล้วตกใจอะ <laughs> คือไปทำศัลยกรรมเกินเหตุอะนะครับการกู้เงินแค่นั้นคุณอย่าไปทำศัลยกรรมอะไรให้มันเกินเหตุสุดท้ายถ้าเกิดคุณกู้มาได้อะทุกอย่างคุณหลอกธนาคารหมดอะ พอถึงเวลาเนี่ยคุณก็ทำผ่อนมันไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณอยากที่จะกู้เงินแล้วทิ้งตัวอันนั้นว่าอีกอย่างนะแต่ถ้าเกิดต้องการทำธุรกิจให้มันยั่งยืนทำตามความเป็นจริงของมันปรับแต่งได้ปรับแต่งเล็กน้อยปรับแต่งตามธรรมชาติที่มันควรจะปรับแต่งถ้าคุณกู้ไม่ได้ก็แปลว่าคุณไม่ดีพอที่ธนาคารมันจะให้คุณกู้ไม่ต้องไปเสียใจแก้ไขใหม่ แต่เราควรต้องพยายามต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวการกู้เงินนะอย่างที่ผมบอกถ้าคุณกู้เงินแล้วคุณได้เงินกู้มาคุณเอาไปทำธุรกิจขยายธุรกิจขยายบริการให้มีกำไร มากกว่าดอกเบี้ยที่คุณต้องเสียธนาคารและคุณก็จะจ่ายได้ตามวงรอบที่ธนาคารมันเซตให้คุณ มันเซตไว้ให้ธนาคารมันให้คุณกู้อ่ะมันก็กลัวมันได้เงินไม่ได้เงินคืนถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเซตทุกอย่างให้ระเบียบตามนั้นถ้าคุณทำตามรูปตามรอยของมันได้คุณก็จะเติบโตไปกับธนาคารธนาคารมันก็จะชอบคุณมันจะรักคุณมันก็จะให้คุณกู้เรื่อยๆเพราะคุณขยันทำมาหากินขยายธุรกิจขยายกิจการธนาคารมันก็ใส่เงินให้คุณเพิ่มใส่เงินให้คุณเพิ่มเพราะมันก็อยากได้ดอกเบี้ยคืนจากคุณนะนี่ก็คือพูดง่าย win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าอย่ากลัวการกู้เงินอย่าไปกลัวกู้ไปเถอะนะถ้ามันให้กู้แต่กู้ได้เท่านี้ก็เท่านี้กู้ได้เท่านี้ก็แปลว่าเขาให้คุณกู้ได้เท่านี้อย่าไปเบ่งอย่าไปตัดแต่งอย่าไปศัลยกรรมอะไรให้มันเยอะแยะนะครับอ่ะก็ฝากกันไว้ตามนี้สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับนะอย่ากลัวการกู้เงินและหลายๆคนที่อยากจะปรึกษาถามคำถามอะไรกับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการแก้หนี้หรือการกู้เงินนะครับก็ติดต่อได้ที่ LINE D @Antonio นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะครับหรือเบอร์ติดต่อ 0656264545 เบอร์นี้เป็นเบอร์ออฟฟิศนะครับ โทรได้จันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ผมไม่ได้รับสายนะครับจะฝากข้อความถึงผมอยากจะให้ผมช่วยอะไรก็ฝากเอาไว้แต่ถ้าเกิดจะโทรมาถามว่า โทรไปหาเบอร์นี้ทำไงดีผ่อนบัตรเครดิตไม่ไหวอะไรไม่ต้องโทรหรอกนะครับเพราะน้องๆเขาตอบอะไรแทนพี่ไม่ได้ นะอยากคุยอะไรแบบนี้ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ LINE D @Antonio มาหาผมนะครับนะหรือใครอยากโทรคุยกับผมเป็นการส่วนตัวก็ติดต่อได้ที่เบอร์นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเขาโอนสตางค์มาเดี๋ยวเขาให้เบอร์ผมนะค่าบริการ 3,500 บาท นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้นะครับเรื่องการเงินการแก้หนี้นะโดยเฉพาะนะครับธุรกิจ SME นะครับก็สมัครสมาชิกพิเศษได้ในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับเข้าไปที่หน้า YouTube ช่องผมนะครับแล้วจะมีปุ่มสมัครนะครับเดือนละ300และเดือนละ900เดือนละ300ก็จะเป็นอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับการแก้หนี้แต่ละธนาคารแต่ละช่วงเวลานะส่วน900 บาทมันก็จะเน้นหนักเจาะลึกมากกว่าเดิมเยอะเลยเป็น case study ให้ดูเอาเป็นว่าฝากกันไว้ตามนี้แล้วกันเดี๋ยวมันโฆษณาเยอะเกินนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ